สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาเที่ยวเล่นที่วัดนะคะ ตอนนี้น้องบอกว่าน้องเป็นคนไทยค่ะ
ได้อะไร
ต้องกินชาไทยเท่านั้น
ไอ้ชาไทย ชาไทยอร่อยไหม
เดินเข้าไปกินได้ทุกวันค่ะ ชาไทยไข่มุก หลังจากนั้นที่เดินจะไปเล่นของเล่นน้องก็ได้มาจอดพักเพื่อที่จะถ่ายรูปหนูสวยค่ะหนูสวยอย่าเถียง
โอเคแม่ถ่ายละเอามุมไหนอีก
หนูสวยค่ะ นี่มีการสำรวจจะถ่ายมามุมไหนต่ออีก
ไม่เอาแล้วนะ
อันนี้พี่แอนนากับน้องอีวาก็รออยู่ค่ะ
ไม่ของเล่นนะ
ก็จะมาเล่นของเล่นก็เป็นม้าหมุน แต่ก็มองดูฉันอยากเล่นอะไรอีก เอ้ย เจอเพื่อนแล้ว ลงไปตอนนี้ก็จะไปขึ้นเล่นที่ดึงๆก่อนนะคะ แล้วก็มาจบลงที่ม้าหมุนค่ะ
นั่น
เดิมทีวิดีโอมันมีคลิปตอนที่ถ่ายระบายสีด้วยนะคะ
เกาหัวยกยก
แต่ว่าไม่ได้เอาลงให้ดูค่ะ กลัวว่าวิดีโอมันจะยาวเกินไป ตอนนี้เขาก็เริ่มทำการหมุนแล้วนะคะ เป็นม้าหมุนคล้ายทรงโบราณค่ะ ทรงสมัยแต่ก่อนแต่เอารถเครื่องมาใส่มันก็น่าขี่เหมือนกันนะ นี่มีเพื่อนด้วย เล่นกันสองคนเลยค่ะ ตบท้ายก็มากินไอศกรีมที่ตลาดพันทิพย์ตรงท้องศาลาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะพะงัน ก็ยืนรอต่อไป อันนี้จะเป็นคิวของน้องนิกกี้แล้วนะคะ น้องนิกกี้สั่งเป็นนมกับโอริโอค่ะ ก็จะทำแบบนี้เลย ทำสดๆเลยนะคะ มีการสับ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 ไป แล้วก็ราคานี้ถ้วยเล็กเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็ราดด้วยช้อปปิ้งแล้วก็พวกช็อกโกแลตค่ะ
ได้เยอะจัง
แล้วก็จ่ายตังค์
จ้ะเอาถือดีๆนะโอ้โหระวังระวังระวัง
ได้มาแล้วน่ากินไหมคะ
น่ากินไหม
ดูสิเริ่มยกขึ้นมาชิมดูก่อนอื
แซ่บ
มอืมอร่อย แล้วเราก็จะหาโต๊ะที่นั่งกันนะคะ นั่งเพื่อนั่งรับประทานนะคะ
อร่อยไหมลูก
ข้างในจะมีโต๊ะให้นั่งอยู่ เราสามารถไปนั่งได้เลย อันนี้ก็ถูกใจมาก อร่อย น้ำตาลน้อยค่ะ ไม่ค่อยมีน้ำตาลเท่าไหร่ เสร็จแล้วนี่มีเพื่อนฝรั่งมาเล่นด้วยเป็นชาวเยอรมันนะคะ มาเล่นกับน้องนิกกี้ ถ้าน้องนิกกี้มีลูกโป่งสีแดงเขาก็เดินเข้ามาเล่นด้วยเลย สุดท้ายนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์น้องนิกกี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ